กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะ เข้าสู่ช่อง chart channel คือเก่า มื้อนี้อ้ายชายสิพามาตลาด จักชื่อตลาดอีหยังดอก ผมก็บ่ฮู้
ตลาดสี่แยกบ้านฉาง
ตลาดสี่แยกบ้านฉาง สิให้อ้ายชายเป็นตากล้องให้จักคราวก่อน สิให้เพิ่นเป็นตากล้องให้จักมื้อ
ไป ไป พาไปเบิ่งของ ของอยากของกิน เยอะแยะ สิมาซื้อไก่ ซื้อหยังไปต้มมื้อนี้ เบิ่งแม่ค้า เบิ่งหยัง โอ้ แม่ค้าหลาย พี่น้อง ร้านขายเสื้อผ้าเยอะแยะ เฮาก็มาเบิ่งมาชมว่าในตลาดเขาขายหยังแหน่ การค้าขาย ถ้าอายก็บ่ได้ขายครับ การค้าขายอายบ่ได้ เฮาสิเฮ็ดหยังก็ซ่าง เฮาสิเฮ็ดหยังเฮาบ่ต้องอายครับ การค้าขายไปเรื่อยๆ แม่ค้าขายของพวกขนมนมเนย ของอยากของกินเยอะแยะ อาหารอีสานบ้านเฮาก็มีครับ สิ่งที่เฮาขาดบ่ได้คือปลาร้า ปลาจ่อม
เจ้ามาเอาหยังเจ้า
ซื้อไก่ อาหารอีสานครับ เนี่ย อีสานขนานแท้ครับ แจ่วบอง แจ่วบองปลาร้าสับ ปลาร้าเป็นตอน สวัสดีครับ
ปลาร้าแจ่วบอง
ครับ ปลาร้าของอีสาน ของอีสานขนานแท้ มีปลาส้มปลาจ่อมครับ
ขายรีวิว
พ่อค้าเพิ่นขายอยู่นี่ตลอด มาเห็น มายามใดก็เห็นแต่เพิ่นขายอยู่นี่
รีวิวให้พ่อค้าเนาะ
ครับ รีวิวเพิ่น ข้าวมาขาย
อันนี้ก็เสื้อผ้า
นี่เสื้อผ้า เสื้อผ้า
มือหนึ่ง มือสอง
มือหนึ่ง มือสอง เยอะแยะครับ ของขาย ของเยอะแยะ ของพวกขนมนมเนย ผลไม้ ฝรั่งสดก็มีนะครับ ฝรั่งสด ฝรั่งนะครับ ของขายเยอะแยะ
นี่เขาเรียกทอดมันปลาอินทรีครับ
ทอดมันปลาอินทรีครับ พ่อค้าอยู่สี่แยกบ้านฉางครับ ใครสนใจก็มาเลยนะครับ พ่อค้าเราก็ใจดี ขายก็ขายถูก แบบยังไม่ทอดก็มีนะครับ แบบเป็นถุง เป็นถุง ถุงละ 70 บาท แล้วก็ที่ทอด
รีวิวพ่อค้าไปเลย
ที่ทอดก็มีครับ เราเดินเรื่อยๆ นมสด พวกนม เยอะแยะครับ ของขายเยอะแยะเลยนะครับ เราไปดูแตงโมครับ สงสัยจะเป็นแตงโมจินตหรา เนื้อสวย เนื้อแดงข้างใน ขายถูกๆ ครับ ลูกละ 60 ครับ แตงโม
แตงโม
แตงโมอย่างสวยเลย
แตงโมลูกใหญ่
แตงโมลูกใหญ่ ลูก 50 ก็มีลูก ข้างนี้เป็นปลาสลิดนะครับ ปลาสลิด ปลาทอด ทอดฟรีขีดละ 30 บาทครับ อยู่ไหนเนี่ย เคยขายอยู่ตลาดไหนครับเนี่ย
ตลาด
ตลาด
ไอ้ชากลาง
ตลาด อ๋อ ไปทุกที่ครับ เพราะว่าการที่เราเป็นพ่อค้านี่จะอยู่กับที่ไม่ได้ แถวไหนมีตลาดลงเราก็ไป แถวไหนคิดว่าเราขายดี เราขายพอได้เราก็ไป มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมจะได้ออกไปหาซื้อไก่ เอาไก่เนื้อ
บัดนี้เดี๋ยวผมสิเป็นมือกล้องให้อ้ายชายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นไปหาซื้ออาหารที่เพิ่นสิเอาไปทำกับข้าวมื้อแลง ได้หยังไปเบิ่งนำกันเลย โอ้ นี่บ่ไก่ นี่บ่ ไก่แบบนี้บ่ อ๋อ
มีร้านประจำที่ป้าสิเอาอยู่
ใช่
โอ้ เครื่องเสียงมือสอง
ใช่
นี่แล้วเครื่องเสียงมือสองที่มาที่
เอางาม นี่คือว่าเครื่องเสียงมือสอง
เครื่องเสียงเอามาขาย ขายยังไง รับล้างลูกโทรศัพท์ อ๋อ นึกว่าเอาพวกนี้เอามาขายหรือเปล่าครับ
ไม่ได้มาขาย
อ๋อ
อันนี้เป็นมิก อันนี้มิก
นึกว่าเอามาขาย
ใช้งาน
เอามาใช้งาน
ที่เคยมาซื้อตลอด ที่เคยมา
ร้านไหนเนาะ
ร้านขายไก่ ไก่สด
มีร้านค้าประจำพร้อม อ้ายชาย สวัสดีครับป้า ตลาดก็ใหญ่อยู่พี่น้อง
สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีครับผม เอาไปทางไหนมาทางไหนครับเนี่ย
เจ้าเก่าขาประจำครับ นี่แหละที่ร้านที่ผมมาซื้อตลอด ที่มาทุกเที่ยวไม่เคย
ร้าน
ไม่เคยเลยร้านนี้
ร้านค้าประจำอ้ายชาย
ร้านค้าประจำ
ประจำนะพี่เขาอะ
อ๋อ
ขาประจำ
เอาไก่บ้านหรือไก่เหนียว ไม่ใช่เลย เอาฝั่งนี้ดีกว่า
ไก่เหนียว ไก่เหนียว
ลูกพี่เคยซื้อ
เอาตัวหนึ่ง
ขออนุญาตขออนุญาตถ่ายด้วยเด้อ
140 บาทเนาะ ได้ครับ
แล้วรีวิวร้านให้เลย
อ๋อ
ร้านให้เลย
ได้เลย เอาตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
เอา วันนี้คือเลิกงานไวเหรอ
เข้าดึกครับ
โอ้ เปลี่ยนเข้ากะแล้วเหรอ นี่ก็ไปเตรียมกับข้าวไว้พอดีอะเนาะ
ไก่ใหม่ๆ สด
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
สดทุกวันนะครับ
ครับผม
ไก่สดทุกวัน
โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ต่อพี่น้องต่อ
เนื้อสด
เนื้อก็สด
ทุกวันเลยครับผม
เนื้อก็สด คนขายก็สดครับผม พี่แกบอกว่า คนขายก็สด อันนี้ผักก็สดอีกเนาะ ผักสดๆ ครับผม โอ้ หอย หอยโข่ง โข่งนา หอยโข่ง
ฮะ ไก่บ้านของแท้เลย มาจากบ้านสดๆ โอ้ย ลืมด้วย
สวัสดีครับ ไก่ตัวนี้ก่อน สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย
ค่ะ
อะไรเนาะนี่
ค่ะเนี่ย อันหอยโข่งหอยเคิงอะนะ อันนี้นี่เอาสิลดให้เลย อันนี้นี่ของคนกินไม่ต้องพูดเยอะเขารู้
ของแท้ได้เลยนี่
แม่นจ้า แม่นจ้าพี่
หอยก็เป็นตัว หอยกับหอยใหญ่เนาะ
เสียดายเด้อ
เอาไปก้อยแม่พี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดอหย่างก้อยได้จ้ะ
น้ำจิ้มได้
กบจานละ 50 นะ หนูซับให้
เอามื้อหน้าเดี๋ยวผมมาหา เดี๋ยวผมมาเอาใหม่
เอา มื้อหน้าเอาได้แล้ว มื้อหน้าว่าสิขายแนวอื่นก็ได้ สิขายเป็นของหวานกับข้าวก็ได้
ผมก็สิมาซื้อ ผมก็สิมาซื้อนำแม่ค้าคือเก่าหั่นล่ะ
เสียดายไก่เลย
พ่อหยอก
ไก่สดนี่
พ่อหยอกแม่ค้าเนาะครับเนาะ
ไก่บ้าน
พ่อหยอก พ่อหยอกแม่ค้าไว้นำ
ก่อน โอ้ย เสียดายว่ะ
แต่คือว่าเอาไปเปลี่ยนติล่ะ
เปลี่ยนจังได๋ ซื้อมา
เอาซื้ออีกตัวหนึ่งเนาะ ซื้ออีกตัวหนึ่งก็ได้เด้ล่ะ
โอ้ มันหลายโตแท้
เอ้า
ตัวนี้เอาไว้กินมื้อหน้าบ่
เออ ซื้อรถเลยอะ ไปซื้อ
เสียดายว่ะ เสียดายต้มไก่
ไปซื้อ คันอยากกัน
ฮะ
อยากก็ไปซื้อแล้วเนาะ
ไก่บ้านแล้ว ต้มไก่บ้านแล้ว
เออ
โลละ 140
หอยโข่งนี่ หอยโข่ง หอยนาเหรอวะ ไป ไปต่อพี่น้อง
โอ้ มันบักม่วงไปให้สาวกันนะ
อีกแล้ว ม่วง ม่วงสด ม่วงนี่แฮงสดแล้วนี่ม่วง
ตัวนี้น้ำดอกไม้ได้นี่
ไม่ใช่จ้ะ
ฮะ
ไม่ใช่ การะเกด
เลิกเปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม
มีการะเกด มีดอกไม้
โลละ 25 ตัวนี้เปรี้ยวไหมเนี่ย
มัน
อันนี้เสวย
ไม่ใช่ ฟ้าลั่น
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 ฟ้าลั่น สุดยอดแล้วฟ้าลั่น
เนี่ย ฟ้าลั่น ไอ้นี่การะเกดกับโชคอนันต์
โลละ 25 บาทเท่ากัน
เท่ากันค่ะ ปนกันได้
ปนกันได้นะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็พาอ้ายชายเพิ่นมาตลาด เลาะตลาด อ้ายชายเพิ่นว่าอยากให้มารีวิวให้เพิ่น เพิ่นมาหาเลาะซื้อไก่ไปต้ม ผมก็เลยได้
ซื้อไก่ซื้อหมู
พาพ่อพี่น้องมาตลาดนำเพิ่นเนาะครับเนาะ
ได้ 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 โ
ลหนึ่ง โลหนึ่ง โอ้ย พอดีเลย แถมอีกลูกหนึ่งไม่ได้เหรอ
ขายดี ขายดีไหมป้า
เอาได้จ้ะ
อ๋อ
แถมอีกลูกหนึ่ง
ถามไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่กะเพรานี่
กะเพรากะเพรา
กะเพรากะเพราก้านแดง
กะเพราก้านแดง ค่ะ 35 บาท
ไปซื้อข่าครับ ซื้อข่าครับ
แสดงว่าเจ้าบ่มีข่าเด้ ต้องไปซื้อข่าแม่นบ่
เออ ต้องหาข่า
นี่แหละเขาว่าคนบ่มีข่า <laughs> แต่ว่าข่อยก็พอมีข่าอยู่เด้ ไปหายืมเอา หาขุดหาดึงเอานำข้างบ้านข้างสวนไปซั่นแหละ มีข่า เพิ่นบ่มีข่าเนาะครับเนาะ คนบ่มีข่าก็จั่งซี้แหละ ไปหาซื้อเอา นั่นเด้ข่า
นี่นะ ขายยังไงครับเจ๊นี่
ขีดละ 7 บาทจ้ะ
ขายเป็นขีดบ่ครับ
ขายเป็นขีด
ขายเป็นโลจ้ะ แต่มันไม่ถึงโลจ้ะ
อ๋อ
7 บาทจ้ะ
7 บาทพอดี
ใส่ด้วยกันหรือใส่ถุงใหม่จ๊ะ
ใส่ถุงใหม่
ได้จ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ 7 บาทจ้ะ ทอน 3 บาทนะจ๊ะ 1 2 3 จ้ะ ขอบคุณค่ะพี่ รับอะไรดีจ๊ะ 5 กรัม 20 รวมได้เลยนะจ๊ะ
เป็นไงครับ กำละ 3 กรัม
โอ้ย เนื้อ เนื้อ
เออ เออ ไปทางนี้ครับ ไปซื้อผัก
คือนั่นได้ครบแท้นอ ฮะ ขาดหยังของเจ้า ขาดหยังแน่ ขาดแค่ต้นหอม มื้อนี้พาพ่อพี่น้องมาเลาะตลาดนำอ้ายชายเพิ่น เพราะว่าเพิ่นฉลองอิหยังแล้วนี่ ซื้อไก่ไปต้ม
มื้อหลังเดี๋ยวสิเอาไก่เหนียวมาไปต้ม
ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้แถวบ้านฉางเนาะครับเนาะ มาซื้อกับข้าวได้แถวตลาดสี่แยกบ้านฉางบ่
ตลาดสี่แยกบ้านฉาง
ถ้าผู้ใดก็ผ่านมาทางนี้ ห้องหรือว่าห้องอยู่แถวนี้ เอฟซีอยู่ห้องใกล้ๆ ก็มาหาซื้อจับจ่ายใช้สอย อยู่ทางบ้านฉาง สี่แยกบ้านฉางเนาะครับเนาะ อยู่นี่ก็ตลาด
สี่แยกถนน
ใหญ่อยู่เด้ ตลาดก็ถือว่าใหญ่อยู่
แล้วมื้อหน้า
ขนาดว่า ขนาดว่าทันได้ค่ำนี่เนาะ คันมันมืด คันช่วงตอนแลงๆ คนนั่นสิแน่นเลยล่ะแถวนี้ โอ้ นี่ต้นหอม เท่าไหร่นี่ กำละ 5 บาท กำล่าง 5 บาท กำบนนี่น่าสิ 15 บาท อยู่ข้างบนนี่ 15 อยู่ข้างล่างนี่กำละ 5 เลือกเอา เลือกเอาตามสบายลูกค้าเนาะครับ ลูกค้าได้ ตัวข้างล่างก็ได้ ข้างบนก็ได้
นี่กำเท่าไหร่บ้าง
กำละ 5 ค่ะ
กำละ 5 แล้วบ่บัด
ข้างล่าง 5 บาทครับผม ข้างล่าง 5 บาท ข้างบน 15 บาท ใครอยู่แม่ค้าเพิ่นใจดีเพิ่นแถมให้อยู่
เอาจังได๋ล่ะเว้ย เดี๋ยวครับ
โอ้ อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงพอดีเนาะครับเนาะ สี่แยกบ้านฉาง
ต้นหอมอย่างเดียวครับ แล้วต้นหอมมันอย่างเดียว
เดี๋ยวผมจะพาพ่อพี่น้องมาเบิ่งสี่แยกไปก่อน อ๋อ สี่แยกนี่ สี่แยกไฟแดงบ้านฉางนะครับ
ข้างล่างกำละ 5 ข้างบนกำละ 10 บาทได้
ครบแล้วบ่ไอ้ไส้
ครบแล้ว
ได้หยังแหน่ เอาให้เอฟซีเบิ่งแหน่ มีหยังแหน่
ไก่ กระเทียม ต้นหอม มะม่วง ข่า โอ้ เหลือมะเขือเทศจักหน่อย
เหลือมะเขือเทศอีก อันนี้ถือว่าครบแล้วแม่นบ่
เออ ข่าตะไคร้ มันตะไคร้อยู่ห้องนี้
เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่
แล้วไปต้ม
เอาไปต้ม
ต้มแซ่บๆ กิน ต้มสดมันเลยนะ แซ่บ โอ้ ใส่หนังไก่ทอด เขาก็ทอดใส่หนัง
ตลาดใหญ่อยู่เนาะ
เฮ้ย ลงมะเขือเทศก่อน
มาตลาดกะทำบุญไปนำเนาะครับเนาะ บุญนี่เฮ็ดได้อยู่ทุกที่ บ่ว่าแต่บาป บุญก็เฮ็ดได้ทุกที่คือกันเนาะครับเนาะ โอ้ ใหญ่อยู่เนาะ บาดนี้ผมก็สิได้ปิดคลิปไปเนาะครับเนาะ เพราะว่าอ้ายชายเพิ่นพาย่าง
เลาะ มะเขือเทศนี่บ่นี่
กะโดนเติบแล้ว จนได้ครบแล้วอาหาร
นั่นมะเขือเทศ รสซุป รสดี
รสดีมีจ้ะ ใจเราจะขอติดเงิน เราติดเลย
เพิ่นก็ได้อาหารเอาไปเฮ็ดแลงแล้วเนาะครับเนาะ อาหารกินแลงเพิ่นแล้ว ผมก็สิขออนุญาตปิดคลิปไปเนาะครับเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ปีหน้าก็เป็นน้อง